ครับเด็กที่ไหนวะ อ้าวยู
ยูหิวไหมคะ
โอเคกินข้าวกับลุงนะ เย้จุ๊บหน่อย
ก็คือเห็นว่าจริงๆอะแกเล่าให้ฟังว่าแกทำโปรเจกต์นี้อยู่เหมือนอยู่นั่งอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็แบบว่านั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยกันตามปกติแล้วแกก็เล่าให้เราฟังแต่แกก็ไม่ได้ชวนเราตรงๆก็ไม่ได้คงไม่ได้คิดจะชวนเพราะว่าเหมือนเขารู้ว่าเราไม่เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอเราฟังแล้วเขาก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็จะมีฉากที่แบบคนนั้นคนนี้มากันใหญ่เลยนะเราก็แบบอ้าวเราไม่มีเราได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเขาว่าอ้าวต้องต้องต้องมีเราด้วยสิเอ้ยถ้าให้ให้ให้เราไปแสดงเป็นเราก็ต้องมีลูกด้วยว่ะเพราะว่าแบบมันเป็นเราตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบเสนอเองเลยว่าแบบเฮ้ยต้องมีสายฟ้าพายุด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เอ็นดูเหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบ อย่างวันนี้นางก็ เหมือนสวมหมวกหลายใบมากอะคือเราแบบบางทีตอน อยู่ในฉากก็คือแยกไม่ออกว่านี่ตกลงคือเป็นผู้กำกับอยู่หรือว่าเป็นนักแสดงอยู่แล้วในความเป็นนักแสดงก็คือรับบทเป็นผู้กำกับซ้อนไปอีก <laughs> คืองงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบวันนี้มีเด็กด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนางก็ต้องเหมือนสมองนางก็ต้องคิดเรื่องแบบว่ารับมือแล้วก็หลอกล่อให้พี่ๆแบบทำให้ได้อะไรเงี้ยคือบอกว่าจะมาหาพามาหาแต่ไม่ได้บิวว่ามาทำการแสดงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติอะถ้าไปถ่ายโฆษณาหรือว่าไปทำงานเงี้ยก็จะบอกเขาว่าวันนี้มาแสดงนะเพราะว่ามันต้องมีซ้อมมีอะไรอย่างเงี้ยก่อนแต่อันเนี้ยลุงเคนเขาบอกว่าไม่ให้บิวเลยไม่ให้เด็ก ไม่ให้เด็กรู้แต่ว่ามันหลอกไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเข้าฉากมาเยอะมากแล้วอ่ะมันถ่ายโฆษณามันถ่ายอะไรก็ก็คือหลอกมันไม่ได้ว่าแบบเนี้ยคือเอาเอามันมาแสดงอ่ะโอ้แต่จริงๆเขาไม่ได้ไม่ได้ติดหรอกค่ะค่ะลูกชายแกเป็นคนขี้อายค่ะ
ห้าสี่สาม action
ชุดดาวตัวก็ห้าศูนย์นะครับ
ก็นั่นแหละก็เขาชอบ ชอบทางนี้ก็จริงๆก็คงไม่ได้จริงจังหรอกก็คงแค่นี้แหละก็คงคงประมาณนี้แหละก็ โบอีกแล้ว ชมเชื่อว่ามันมีคนที่แบบบ่นถึงแบบว่าพี่เคนกับพี่แอนอะไรเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รอกันมาเป็นสิบปีอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าน่าจะได้แบบกลับมาเจอเคมีนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะมีอะไรสนุกสนุกแล้วก็ทำให้นึกถึงแบบวันเก่าๆอ่ะพูดแล้วมันเหมือนเราแก่เลยอะ <laughs> แต่จริงๆเออคือมันคิดถึงค่ะคิดถึง